ถึงแล้วนะครับวัดพระธาตุหริภุญชัย ซึ่งมาถึงแล้วเพิ่งจะรู้ว่าคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยต้องมาไหว้พระธาตุหริภุญชัยบังเอิญมากๆไม่คาดคิดเลยว่าจะเป๊ะโชะขนาดนี้นะครับนี่ ข้างในนะครับนี่ครูบาศรีวิชัย นะครับ นี่บรรยากาศภายในพระวิหารนะครับ ด้านนอกจะมีบอกว่าราศีอะไรมาไหว้นะฮะแต่ด้านในพระวิหารก็จะเป็น ไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับสิบสองราศีอย่างเช่นปีชวดนะครับชวด ต้องไหว้พระธาตุมองไม่เห็นเดี๋ยวไปเอาแว่นก่อน พระธาตุสีจอมทองนะครับ ปีชวดนะครับ อำเภอจอมทองนั่งรถสีเหลืองจากเชียงใหม่ไปได้นะครับถ้าเกิดใครไม่เหาะไปเองนะครับอันนี้ปีฉลู ต้องไป สักการะพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปางปีขานพระธาตุช่อแห่ที่แพร่นะครับ ปีเถาะ นะครับวัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่าน ปีมะโรงวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ทะลุไปก็ข้างหลังวัดพระสิงห์ก็จะออกประตูสวนดอกนะครับแล้วก็ปีมะเสงงูเล็กจะต้องไหว้พระธาตุเจ็ดยอดที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันวัดเจ็ดยอดเคยไปหรือยัง ส่วนปีมะเมีย ต้องไปถึงพม่าเลยนะครับชเวดากองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดที่อยู่เมืองไทยก็ไปไหว้วัดชุมพลคีรีจังหวัดตากก็ได้ ไม่ต้องไปถึงพม่า แต่ถ้าเป็นพระธาตุ ดอยสุเทพที่เกิดปีมะแม่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ปีวอกไหว้พระธาตุพนมนะครับปีวอก ปีไก่ไหว้พระธาตุหริภุญชัยแต่ราศีมีนด้วยนะครับราศีมีนด้วยเพราะข้างนอกเขาจะติดไว้สิบสองราศีแต่นี้คือสิบสองนักกษัตริย์นะครับ อันนี้ปีจอสำหรับพระเกศแก้วจุฬามณีอยู่ที่วัด วัดเกตการามไม่ได้เขียนชื่อวัด อันนี้เขาไม่ได้เขียนชื่อวัดแต่เขาเรียกสั้นๆว่าวัดเกตจริงๆชื่อเต็มๆวัดเกตการามอ่ะปีสุดท้ายรักนักกษัตริย์สุดท้ายปีกุลนะครับสำหรับใครที่เกิดปีกุลก็ไปพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงรายนะครับ มีพระพุทธคยาด้วยใช่ไหมนี่ปีมะเสง ต้องไปถึงอินเดียเลยนะครับใครที่เกิดปีมะเสงงูเล็กต้องไปถึงอินเดียและไม่มีวัดในไทยสำรองเหมือนกับวัดชเวดากองที่ต้องไปพม่าก็คือถ้าเป็นอยู่เมืองไทยก็ไปแค่ชุมพลคีรีจังหวัดตากนี่คือสิบสองปีนักกษัตริย์นะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัย เราขอชาร์จแบตไปด้วยทุกคนเพราะว่า เมมจะเต็ม นี่ นี่ครูบาศรีวิชัยนะครับเป็นนักบุญ จากล้านนาที่ไปทำคุณงามความดีชาวเชียงใหม่จะสักการะมากแล้วก็เป็นคนจังหวัดลำพูนนะครับนี่สมัยก่อนพระธาตุหริภุญชัยพังอย่างนี้เลยทุกคน สร้างด้วยไม้สมัยก่อนนะครับ เจอกัน ขอบคุณครับ เอามาฝากครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆอยู่ที่ไหนกัน ตอนนี้ กลับหรือยัง